สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ๊กคนหัวหินเรามาเยือนกันที่เพชรบุรีนั่นเองนะคะ ที่นี่ขึ้นอยู่กับอำเภอท่ายางค่ะตำบลกลัดหลวงนั่นเอง เรามีที่สวยมากๆเลยค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ ในเนื้อที่2ไร่3งานนะคะ ราคาอยู่ที่2.6 ล้านเท่านั้นนะคะ ใครชอบบ้านพร้อมที่ดิน แล้วก็มีทำสวนด้วยเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูนะคะ ว่าที่ทำสวนเนี่ยมีอะไรกันบ้างในที่ดินตรงนี้ค่ะ ทางด้านขวามือของตุ๊กนะคะ จะเป็นบ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่อยู่ในเนื้อที่ดิน2ไร่3งานนั่นเองนะคะ ส่วนข้างหลังตุ๊กเนี่ยนะคะ ก็จะมีสวนกล้วย แล้วก็มะนาว แล้วก็มีอีกต่างๆมากแล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็มะนาวด้วยเดี๋ยวตามตุ๊กไปดูเลยไหมคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงไปเลยค่ะ ไปค่ะตากล้อง วันนี้เราจะพามาชมสวนต่างๆนี่อยากจะโชว์มากเลยค่ะ นี่ทุกคน ผลผลิตนะคะ ผลผลิตตรงนี้ก็คือนี่ออกมาแล้วค่ะ มีมะม่วงด้วย ใครซื้อตอนนี้นะคะ พร้อมผลผลิตเลยนะคะ มีมะม่วงและมะนาวเยอะมากไปดูมะนาวกัน อาจจะเสียงเบาหน่อยนะคะ เพราะวันนี้ตุ๊กไม่ได้เอาไมค์มาเลยค่ะ นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ดินของเราล้วนๆเลยนะคะส่วนกล้วยทุกคนกล้วยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ต้นฝรั่งแซมด้วยนะคะแหมอยู่นี่ก็คือไม่อดตายแน่นอนเลยค่ะ นี่มาเลยเราอยากโชว์มากเลยทุกคน นี่มะนาว มะนาวเป็นไร่ๆทุกคน ซื้อตอนนี้ได้ผลผลิตด้วยคือคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ แทน มะนาวค่ะทุกคนลองมาดูใกล้ๆค่ะ ว่ามะนาวเนี่ยแบบลูกดกมากเลย ถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ยก็จะรู้ว่าความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เกษตรกรของที่ดินท่ายางเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าที่ไหนเลยนะคะ ใครชอบที่ดินแปลงนี้ค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะ เนื้อที่2ไร่3งาน ราคาอยู่ที่2.6 ล้านเท่านั้นนะคะ ใครชอบติดต่อตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0636419447 นะคะ เดี๋ยวตุ๊กขอลาไปด้วยมุมสูงของที่ดินแปลงนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ